โอเคขอถามคำถามหน่อยนะครับ การจัดการอารมณ์และความเครียดของครูเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าอารมณ์มันเป็นเรื่องปกติ แล้วอารมณ์มักจะเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่ามันจะเป็นทางบวกหรือทางลบก็ตาม แต่ว่าใน การทำงานของเราอะค่ะ อารมณ์ที่มักจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่มักจะเป็นอารมณ์ในเชิงลบ เช่นอารมณ์ของความเครียด ความกดดันนะคะ อารมณ์ต่างๆเหล่านี้หลายๆครั้งเข้ามาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัว บางครั้งก็มาจากเรื่องส่วนตัว บางครั้งก็ได้มาจากการทำงาน เช่นแรงกดดันจากหัวหน้างาน หรือว่าสภาพแวดล้อมในการทำงาน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มักจะเป็นปัจจัยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ มักจะเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ นั้นในหลายๆครั้งอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ เราไม่รู้ว่าเราจะจัดการกับมันยังไง ไม่รู้จะรับมือกับมันยังไง ในบางครั้งความรู้สึกต่างๆเหล่านี้มันก็กลายเป็นปัญหาให้กับเรา โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของสุขภาพจิตค่ะ การที่มันเป็นปัญหารบกวน มันไม่ได้รบกวนแค่เรื่องประสิทธิภาพในการทำงาน แต่มันรบกวนเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของเรา สมาธิในการทำงานนะคะ ในฐานะของคนทำงานคนหนึ่ง โดยเฉพาะคุณครูที่ต้องดูแลนักเรียนนะคะ สุขภาพจิตจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเราต้องอยู่กับเด็กตลอดเวลา เด็กคนนึงอะค่ะ เขาจะเรียนรู้ว่าเป็นยังไง ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพแวดล้อมเขาเป็นยังไง ถ้าตอนนี้เราลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ เราจะพบว่า ส่วนใหญ่เรามักจะค้นหาปัญหา ค้นหาเอ่อ เรื่องที่มันเป็นอุปสรรครบกวนเอ่อปัญหาต่างๆในโรงเรียน โดยที่มุ่งเน้นไปที่เด็กนักเรียน แต่หลายๆครั้งเราลืมอะค่ะว่า กลไกหนึ่งที่สำคัญฟันเฟืองหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้คือคุณครูนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลจัดการความเครียดหรือการจัดการอารมณ์ของคุณครูจึงมีความสำคัญอย่างมากเลยค่ะ
แล้วถ้าคุณครูมีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ย นะครับหรือว่าสามารถจัดการความเครียดได้เนี่ยส่งผลยังไงบ้าง
ค่ะ อย่างแรกเลยส่งผลต่อตัวคุณครูเองเลยค่ะ การที่เรามาทำงานโดยที่จิตใจไม่สดชื่น ไม่สดใส การใช้ชีวิตอยู่ไม่มีความสุข การทำงานที่เราเหนื่อยอยู่แล้วมันก็จะยิ่งเหนื่อยมากขึ้น ศักยภาพที่เรามีอะค่ะ เราก็ไม่สามารถดึงออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ เพราะหลายๆครั้งอะค่ะ เวลาที่เราเครียดเราไม่สบายใจ ปัญหาหนึ่งที่มักเกิดขึ้นและมักจะเจอบ่อยๆ คือปัญหาการนอนค่ะ พอเรานอนไม่ดีนอนไม่เพียงพอสมาธิในการทำงานเราก็ไม่ได้ นะคะ นอกจาก ส่งผลต่อตัวคุณครูแล้วอะค่ะ ยังส่งผลต่อการดูแลนักเรียนด้วย ในบางครั้งพอเราไม่สามารถจัดการความรู้สึกของเราได้อะค่ะ พอเราเจอเด็กๆที่ด้วยตามวัยด้วยความซนของเขาอะค่ะ มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างจากอารมณ์ของเราที่จัดการไม่ได้ ส่งผลไปยังเด็กของเราด้วยนะคะ
มันมันเหมือนกับว่าเวลาที่สมมุติว่าครูไม่สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ ก็ไม่สามารถที่จะไปบริหารจัดการหรือควบคุมเด็กที่มีเอ่อเกิดเรื่องราวต่างๆในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเราก็จะในหัวข้อนี้การจัดการอารมณ์และความเครียดของครูก็จะเป็นในส่วนของการที่ทำให้ครูสามารถบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีมากขึ้น เพื่อที่จะสามารถจัดการกับความเครียดหรือภาวะเบิร์นเอาท์ต่างๆที่เกิดขึ้นของครูให้ดีมากขึ้นค่ะ
ค่ะ